สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่น่ารักนะครับ ที่น่าเกลียดก็สวัสดี <laughs> น่ารักทุกคนแหละครับ พี่แอ๊ดพูดเล่นครับวันนี้มาในเรื่องของล็อกหวยครับ ลองดูสักงวดแรกครับพี่แอ๊ดก็ ปรุงแต่ง จากสูตรที่คิดว่าเข้าดี ถูกทุกงวดครับ ไม่ถูกกินก็ถูกหวย <laughs> พี่แอ๊ดอย่าบ้าขนาดนั้นสิครับ ถูกจริงๆครับ มันจะมีเลือกนะครับมีเด่น1เด่น9ล็อกไหนเลือกเอา1 9 8 7 2เนี่ยครับ อย่างล็อกที่1ก็ ชอบล็อกที่1ก็วัดใจไปเลยไม่ต้องกลับครับไปแล้วไม่ต้องกลับไปนอนบ้านเมียน้อยเลย <laughs> อย่าทำเป็นเล่นหวยครับพูดเล่น ล็อกที่1ก็ได้แก่1 1 1 9 1 4 1 0มาอีกแล้ว1012นะครับ ดูกันไป ชอบล็อกที่9ก็ฟันไปเลยครับ91 99 94 90 92ชอบล็อกที่8ก็ไม่ต้องฟังใครครับเอาไปเลย81 89 84 80 82แต่ชอบล็อก7ก็71 79 74 70 72ชอบล็อก2ก็ซัดไปเลยครับพี่น้อง21 29 24 20 22 55จัดไปครับจัดเต็ม หรือจะจัดหนักก็แล้วแต่ครับ แล้วถ้าเกิด ท่านผู้ใดที่อยากจะ ให้พี่แอ๊ดคัดให้นะก็คิดค่าทำ200ก็เผื่อฟลุกน้อยชุด หรือจะดูชุดอื่นก็มีในห้อง VIP ของพี่แอ๊ดนะครับ นี่ตามนี้เลยครับ โอนเงินหยอดค่าน้ำมันเครื่องให้พี่แอ๊ดสัก200วัดใจกันครับการคิดหวย มันไม่ถูกทุกงวดหรอกครับ แต่ว่าข้อมูล ถูกมากกว่าผิดครับมีเลขวิ่ง วิ่งด้วย ครับ อันนี้ก็คือ ชุดตรงๆบน 25 ชุดนะครับดูกันไปครับ อย่างท่านชอบ เลขตัวไหน ชอบเลข1นี่เด่นบน25ชุด ไปไม่กลับ <laughs> กองพีแอดเองครับ ไม่ต้องกลับครับเปลืองตังแต่ถ้ามีตังเหลือเยอะก็กลับกันบ้างครับเพราะพีแอดไม่ได้ออกหวยเอง ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น หวังว่ากองสลากจะหมุนมาตรงกับของพีแอดนะครับ ถ้ากองสลากเก่งจริงก็ต้องตรงกับของพีแอด นะถ้ากองสลากไม่ตรงแสดงว่ากองสลาก ไม่ค่อยจะได้เรื่อง <laughs> ถ้าแน่จริงก็ต้องตรงกับของพีแอดชุดใดชุดหนึ่งในนี้ครับ แล้วก็3ตัวเฮ้ย3ตัวในห้อง VIP ของพีแอด ถ้ากองสลากเจ๋งจริงต้องหมุนให้ตรงกับพีแอดสิใช่ไหมครับ นี่อย่างชุดที่1เด่น1ก็ จัดไปเลยครับเด่น1นี่ เด่น9ก็จัดไป ชอบล็อก9ก็จัดไปถ้าชอบล็อก9ไม่ชอบล็อก2แต่อยากจะเล่นก็ตามสบายก็พีแอดไม่ว่ากองสลากก็ไม่แจ้งความจับ <laughs> ความชอบส่วนบุคคลความไม่ชอบบางทีคนเราไม่ชอบสิ่งไหนมันก็ได้สิ่งนั้นแหละครับไม่ชอบล็อก1ฮ่าฮ่าแต่ว่าไปชอบล็อก8แต่มาแทงล็อก1อ้าวเกล็ดปลาไหล กินน้ำแกง นะครับ ว่าไปครับ ชอบชุดไหนเผื่อฟลุกเล่นๆขำๆกันไป นะถ้ากองสลาก เจ๋งจริงก็ต้องหมุนให้ตรงกับเลขที่พีแอดลงเนี่ยครับ แล้วจะมีเลขล่างมาดูอีก25ชุดนะครับ <coughs> ขอพระอภัยมณี <coughs> ครับดูไปครับ ชอบชุดไหนจัดไปครับ แทงเผื่อแม่ยายสัก2ชุดก็ไม่เป็นไร <laughs> แม่ยายรัก แทงเผื่อพ่อตาสัก3ชุด ก็ไม่มีใครว่ากันนะครับ ของเราถูกทุกงวดครับฮ่าฮ่าไม่ถูกกิน ก็ถูกหวยนี่แหละครับ <laughs> ถูกทุกงวด เราไม่ขี้คุยฮ่าฮ่า ของเราเป็นของจริงครับ ถูกทุกงวด ไม่ถูกกินก็ถูกหวย ถูกหวยมากกว่าครับ อันนี้พี่แอ๊ดมาทำเป็นล็อกให้ดูง่ายๆขึ้นนะครับ สมาชิกก็อยากจะดู อยู่ในล็อกชอบอยู่ในกรอบ อยู่ในกรงขัง <laughs> มันดูดีไม่ใช่เล่นนะครับ ดูมีสง่าราศีขึ้นมา อย่าลืมนะครับไอ้ตรงนี้ ถ้า ให้พี่แอ๊ดคิดให้ น้อยตัว หวาดเสียวก็ ขอค่าน้ำมันเครื่องค่าคิด นิดหน่อยครับ200 ฮิฮิไม่เยอะครับ พี่แอ๊ดจะส่งค่าเทอมไปให้เมียน้อยคนที่50 สิวขึ้นอีกแล้วคิดหวยมากไป เอาละครับชุดนี้ เดี๋ยววันนี้จะทำเสร็จเดี๋ยวชุดล่างจะออกมาให้ดูครับ ทำแบบเนี้ยดูง่ายๆดีใช่ไหมครับ เอาหลายๆแบบ ก็ได้ครับพี่ไอ้ก็โพสต์ไปแล้ว3ตัวโต๊ดไอ้ตัวนั้นก็3ตัวโต๊ด ค่อยมีเลขเด่นเข้ามาดึงนะครับ ตัว3ตัวนั้นถ้ามีเลขเด่นตัวเดียวก็มาดึงครับยุดหรือจะเลือกซ้ายหรือขวา ก็ได้ พี่ไอ้ก็เลือกมาจากทั้งหมดมันหลายกลุ่มนะ ก็ตัดมาให้ดู2กลุ่มให้ท่านได้วัดดวงกัน เผื่อมีประโยชน์ครับพอเป็นแนวทางเพราะอาจารย์ใบ้หวยเยอะท่านก็เลือกมาหลายเจ้าแล้ว ของพี่แอ๊ด บ้าง ก็ไม่เป็นไรครับ ชอบล็อกไหนตัวไหนก็เลือกเลยครับ หรือไม่เอาเป็นล็อกเลือกเป็นตัวตัวก็ได้ครับขายทีละตัวก็ขายครับ หรือจะขายส่งยกเข่ง <laughs> ได้หมดครับ หรือจะเลือกเป็นตัวเดียวก็ได้พี่แอ๊ดไม่ว่าครับ เผื่อถูกใจสักตัวหนึ่งจับ แต่งงานกันซะเลย ได้ตรงได้ตัง ครับ ถูกทุกงวดครับ <laughs> ไม่ถูกกินก็ถูกหวยนี่แหละ เนี่ยถ้ากองสลากก็เจ๋งจริงเนี่ยจะต้องหมุนตรงกับของพี่แอ๊ด ถ้าไม่ตรงแสดงว่ากองสลากไม่ค่อยจะเข้าท่านะ พี่แอ๊ดอุตส่าห์ทำมาตั้งหลายวันเนี่ย คัดจากสูตรเด็ดๆถ้ากองสลากหมุนไม่ตรงแสดงว่ากองสลาก ด้อยคุณภาพไม่เจ๋งจริง มันต้องหมุนได้ตรงกับของพี่แอ๊ดใช่ไหมครับพี่น้อง <laughs> จะได้รับกระตุ้งกระตังกันบ้าง โอ้ยแต่บางคนก็ถูกหลายงวดแล้วครับที่พี่แอ๊ดลง ถูก ของฟรีบางครั้งก็ แล้วแต่ดวงจังหวะนะครับดูชุดไหนก็ พี่แอ๊ดก็ไม่รู้จะเรียกออกอะไรแต่ว่าคัดจากสูตรที่ดีๆคิดว่าน่าจะใช่นะครับ คิดว่าอย่างนี้ ยังมีอีกเยอะแยะครับเดี๋ยวพี่แอ๊ดจะต่อยอยลงมาให้ เดี๋ยวจะทำเลขล่างด้วย ดีไหมครับถ้าดีก็ยกมือขึ้นนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ